สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้จะมารีวิวบอนสีต้นหนึ่งที่หลาย ๆ ท่านถามเข้ามา บอกว่าบอนสีต้นแดง ๆ ใบใหญ่ ๆ ที่อยู่ใกล้ ๆ กับผมนั้นชื่ออะไรนะฮะ ใบแดงใบแดง ๆ ต้นใหญ่ ๆ <laughs> บอนสีที่ใบแดง ๆ ต้นใหญ่ ๆ ชื่ออะไร ชื่อว่าพญามนต์บอนสีพญามนต์นะฮะ เดี๋ยวไปดูใกล้ ๆ กันว่าบอนสีพญามนต์เนี่ยเป็นยังไงลักษณะอะไรยังไงกันดีกว่านะฮะที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยถามเข้ามากันครับ ใบใหญ่ ๆ สีแดง ๆ ตรงนี้นะฮะมีชื่อว่าพญามนต์ครับ พญามนต์นะฮะ พญามนต์ดูใบใกล้ๆก่อนลักษณะใบใกล้ๆครับพญามนต์ใบใหญ่มาก <laughs> ใบใหญ่กว่า <laughs> หน้าเราอีกใบใหญ่กว่าพอๆกับกระด้งอ่ะแล้วก็เกิดใบใหม่เก่งนะฮะพญามนต์เนี่ยถือว่าเป็นบอนที่เลี้ยงง่ายเหมือนกันนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูประวัติกันไหมเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังเลยนะฮะพร้อมๆกับดูรูปไปด้วยนะครับ พญามนต์ครับผมพญามนต์เนี่ยเป็นลูกผสมระหว่างเทพกนก กับลูกไม้ใบยาวครับผสมพันธุ์โดยคุณชาวลิตสำเภาพาณิชย์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้าอ่ะเมื่อปี สี่สิบห้า นะครับต่อมาคุณพยนต์ชื่นบานตั้งชื่อจดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับผมตามชื่อของโรงเรียนแห่งหนึ่งในเขตหนองแขมเขตบางบอนกรุงเทพมหานครอยู่ในตับเบตเตเล็ด มาจากชื่อโรงเรียนแห่งหนึ่งโรงเรียนพญามน <laughs> นะอันนี้คืออ่านข้อมูลจากใน Directory หนังสือเล่มนี้นะครับบอนสีพญามนต์นะครับมีความสูงกว่า สามสิบเซนติเมตรโหค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับสามสิบเซนติเมตรบอนสีตัวนี้นะฮะพื้นใบมีสีแดงค้ำอ่าดูเลยว่าสีแดงค้ำจริงไหมจริงนะครับใบเป็นมันเล็กน้อยกระดูกและเส้นสีดำค้ำกระดูกและเส้นสีดำค้ำครับ กระดูกและเส้นสีดำค้ำเม็ดสีชมพูเป็นปื้นกระจายทั่วทั้งใบครับระหว่างหูมีสีเขียว อ่าระหว่างหูมีสีเขียวก้านใบสีดำโอ้บอนก้านบอนก้านดำนี่จะเลี้ยงค่อนข้างง่ายนะครับ ก้านใบมีสีดำต้นแข็งแรงโอ้นี่ผมเชื่อเลยเป็นบอนที่แข็งแรงมากๆเลยพญามนเนี่ย ต้นแข็งแรงครับผมอ่า ปลูกเลี้ยงนอกตู้ได้ดีเหมาะสำหรับการเลี้ยงนอกตู้ได้เลยพญามนเนี่ยตามตำราหนังสือบอกว่าเหมาะสำหรับเป็นแม่พันธุ์ที่ดีเหมาะสำหรับเป็นแม่พันธุ์ที่ดีอันนี้ผมเห็นด้วยนะฮะเป็นบอนที่เลี้ยงนอกตู้ได้ดีมากๆแล้วก็อึดแล้วก็ทนมากบอนที่ก้านสีดำๆเนี่ยผมว่าเป็นบอนที่ เลี้ยงง่ายอ่าเลี้ยงง่ายนะฮะแล้วก็ใบใหญ่มากๆยิ่งออกใบใหม่เก่งและที่สำคัญที่ผมชอบมากคือไม่ทิ้งใบเก่า อ่าไม่ทิ้งใบเก่าคือว่าใบเก่าก็ยังอยู่นอกจากเราจะตัด ใบเก่าก็ยังอยู่อย่างนั้นนะฮะไม่ไม่เหี่ยวเฉาไม่แห้งเลยคือไม่ไม่ค่อยทิ้งใบแล้วก็เลี้ยงนอกตู้ได้ดีคือพอได้มาเนี่ยพอซื้อมาต้นเล็กๆเนี่ยผมก็เอาเข้าตู้อบประมาณอาทิตย์หนึ่งให้เขาฟื้นตัวจากนั้นผมก็ตั้งนอกตู้ตลอดเลยอ่ามันมันเป็นบอนที่เหมาะสำหรับเลี้ยงนอกตู้พญามนเนี่ยนะครับ ก็สวยแข็งแรงอีกตัวหนึ่งนะฮะถามว่าเป็นตัวท็อปไหม มันก็อาจจะยัง <laughs> อาจจะยังเนาะ เพราะราคาเรายังจับต้องได้อยู่นะฮะ การพูดเรื่องราคาบอนเนี่ยตอนนี้ โอ้โห ผมพูดไปเนี่ย ราคาไปไวมาก <laughs> บางทีเราบอกไปเออหลักร้อยเนี่ย พอมาเปิดดูอีกทีนึงเนี่ยโหหลักพันหลักหมื่นแล้ว เป็นช่วงขาขึ้นของวงการบอนสีนะครับ ปีนี้กับปีหน้า แล้วก็ปีต่อๆไปเราวิเคราะห์กันแล้วเนาะว่าทำไมบอนสีราคาขึ้นนะครับ พญามนครับผมที่หลายๆท่านถามนะฮะ พญามนอีกสักเดือนหน้าเนาะ น่าจะครบหกเดือนน่าจะได้ผ่าหัว อ่า ที่สวนผมนะครับ ก็เลี้ยงมาซื้อมาแต่ต้นเล็กๆจิ๋วๆราคาหลักร้อยนะครับ ก็เลี้ยงจนใบขนาดมหึมาใบใหญ่มาก เดี๋ยวคงได้ผ่าหัวเร็วๆนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงการจะผ่าหัวได้ต้องรอ เราต้องเลี้ยงจนถึงหกเดือน หกถึงแปด เดือนนะครับ ถ้าต้นเล็กๆเนี้ยผ่าเนี่ยอาจจะไม่เกิด อ่า หรือ หรือต้นตายไปเลยปรับตัวไม่ได้ ถ้าเราผ่าต้นที่ยังอ่อนอยู่นะครับ ก็ต้องรอให้บอนสีเราอายุครบหกเดือน เราถึงจะผ่าได้นะครับ และนี่คือบอนที่หลายๆท่านถามว่า อ่าแดงๆที่เห็นใกล้ๆผมอ่ะคืออะไรคำตอบคือพญามนครับผมบอนพญามนชื่ออาจจะดูแบบเก่าๆโบราณคลาสสิกหน่อยนะฮะแต่เป็นชื่อโรงเรียนแห่งหนึ่งนะพญาอาจจะเป็นชื่อผู้ก่อตั้งโรงเรียน หรือยศถาบรรดาศักดิ์ท่านหนึ่งที่ อ่าอยู่แถวเขตบางบอนเขตหนองแขมนะครับใครอยู่แถวนั้นน่าจะเคยได้ยินชื่อบอน <laughs> เคยได้ยินชื่อโรงเรียนว่าพญามนครับผมโอเคนะครับวันนี้พาพญามนมาให้ทุกท่านได้รู้จักเห็นหน้าค่าตาทำความสนิทสนมคุ้นเคยคุ้นชินกันนะครับเผื่อเจอเนี่ยจะได้รู้ว่าอ๋อใบแดงๆ ไอ้ปื้นปื้นสีชมพูก้านสีดำเนี่ยชื่อว่าพญามนพญามนก็เลี้ยงนอกตู้ได้ดีอ่ะเราจะได้แบบเริ่มจำเริ่มชินเริ่มคุ้นเคยกับบอนสีที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ <laughs> ยังไม่ได้ผ่านะ หลายๆท่านถามว่าเมื่อไหร่จะขายบอนสีสักที ก็มันต้องการเลี้ยงต้องมีระยะเวลาหกเดือนถึงแปดเดือนถึงจะผ่าได้ตอนนี้ก็ได้แต่เลี้ยงแล้วก็รอเวลาเขาเลี้ยงมาสามเดือนเราซื้อมาก็ต้องรอสามถึงหกเดือนอ่ะ สามถึงหกเดือนถึงจะสามารถผ่าได้นะครับโอเคนะครับลาทุกท่านแล้วอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับอยู่บ้านรักษาสุขภาพปลูกต้นบอนสีกันสะสมบอนสีกันนะครับผมสวัสดีครับ